แม่หลายคักขนาดน่าจะห้างไงดอก เดี๋ยวจังลุ้นกันเห็นบ่เนาะเนาะจะเห็นบ่เนาะคือไทยอ่ะ
มืด
เป็นไทยอยากพร้อม
บอกไฟมากกันยังไง
นี่ครับปากลู่ครับ
ไฟซอง
เห็นบ่เนาะครับพี่น้องครับ มัน มองทางกับทางยาก อ่านี่ครับ ตัวละ เพิ่นกำลังนำเกสรมาเต็มขาอยู่
แสงแสงพ่อบ่
พ่ออยู่ครับ
พ่อพ่อเดี๋ยวเห็นโตอยู่เลย
แม่นอู้
เขาลงไว้มาไว้ก่อน
อ่ะ อ่ะถือไปก่อน เอานี่ขึ้นไปย่านผมย่านเหยียบเรื่อย
ฉันนี่บันไดพอดีเลยเนาะ
แม่นบันไดนี้มันนั่งมันเนี่ย
ไม่ไม่ง่อยเบิ่งน้ำกัน
แม่น
บ่พร้อมบ่ดีเบิดอยากเอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฝนนะครับซับเลยอ่ะ
เปิดทางเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะตอนนี้มันก็สิบ่พือออกมาติบัดนี้
พี่กับฝนพืชครับ เดี๋ยวกันไว้จังหน่อยครับช่วงนี้หน้าฝนมันดูครับ
มันมีลม
แม่น ระวังเด้อ อ่ะลุยครับบัดนี้
ใช่ไหม
สามีละ
มันก็ได้ออกมาอยู่เด้
บ่ปล่อยมันออกมาดอก
หายจะน้อย
ลุยเลย
เอาเอายังใส่ครับบัดนี้
เปิดทางเลยครับบัดนี้ หาหมอนั่งเสียบๆกัน
เดี๋ยวยังใส่
เส้นเลย
เอาต้องเอาห้างเอาห้าง
แม่นเดี๋ยวเราเปิดทางมาก่อน นี่ละหมองเมียให้บัดนี้ เราต้องเชาะมันแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับหมองมันเมียครับเอาผึ่งผึ่งพ่ง
เจ้าเลี้ยวเบิ่งกล้องแล้วก็พาไปเลย
นี่ครับเริ่มแล้วครับ เริ่มจะเห็น
ยก
เห็นร่างแล้วครับ
ยกยกขึ้นสูงเอา
อ่าครับ
ขึ้นยกลงเอามันมันถือ มันถือซานิดนึง
ครับ เดี๋ยว ใหม่ไม่ได้แกนครับดำคือเรือครับเนี่ยพอนะ สุดยอด
เห็นห้างเงินวะ
เห็นครับ มันจะมือกวางอาจจะมือจะน้อยนะครับแต่เริ่ม
ซูมได้อยู่
ครับ
เอามือ
เอาเดี๋ยวลุยต่อไป
โยนเติม เอาน้ำมาครับ
เอาอยู่ครับ
ลองให้ดีเด้อ ตกน้ำลงเสียบ่ได้เลย มันจะยก
ขอมีดหน่อยครับเนี่ยปาดปาดออกจังหน่อยกัน อ่าครับ อาจจะ
ปาดนี่ยังพอปาดเอา
เหมือนปาดแล้วเขา
บางส่วนออกมาก่อน
เนี่ย
ใส่ยังล่ะมันนี่เตรียมยังมาใส่
เนี่ยนะติ๊กน้ำดิครับนะ
นี่นี่ ถุงน้ำแข็ง หรือถุงเปล่า
ถุงเป้าครับ มีน้ำหวานมาน้อเนาะหน้าฝน
เป็นเดือนเดือนแปด นี่ว่านั่น
บ่ครับ บ่คันมีหยัง
ตายแล้วสิ
ไปมั้ย ลุยครับลุยครับ ลุยต่อไป
ยง
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน มันยังได้ครับกัน กันเสร็จไหมคอตา อยู่อยู่น้ำจอมปลวกนี่สิ แห้งห้างไง แห้งแห้งเขาเอิ้นว่ายังหลายด่างนะ
มันมีพื้นที่ขยาย
แม่น
อันนี้โคนไม้มัน กัดแค่โพรงมันเหมือน
แม่นครับ
โพรงใหญ่บ่นี่คือเลี้ยวลงไปเห็นลึกบ่
โอ้ขนม มันเลิกไหม
มันไหลไปน้ำพุ่นบ่ข้างมัน
ไหลขึ้นไปนี่ครับ
มีบ่น่ะ
เป็นตัวอ่อนครับ เอาเอาถุงมากก็ได้หอยใส่นี่เขาก็ได้
ถูกไหม
แม่น
หมดแบบนึง
อ่า
งานก็เหมือนเหมือน
ระวังจักหน่อย เขาเอิ้นว่า มันอยากแก่แล้ว
ลาลา เครื่องน้ำท่านได้มี
โอ้ย บาดเนี่ย งานเขา มัน มันขืนไปสิเลย
อืม โกนมันสิบ่แม่นแปรสอดข้านน้อยๆสิ เสีย
อ่า
งามงามน้ำพริก
นี่นี่นี่ละนี่ละนี่ละ มานี่ละ เพีย ขึ้นไปเรื่อย
เพื่อเอายากแล้ว บาก
ขั้นจะ ขั้นจะหาอันนั้นเนาะนี่ก็ นั่งพญา คือเมื่อสิทธิ์ว่ะ
หมดสิแล้ว
มันเลิกเกิน
ทำเลบ่ให้ ที่นี่สิได้แต่หัวน้ำผมก็ยังว่าสิยากอยู่เดะนี่ สิได้แต่ตัวอ่อนมันนี่แหละ
ดูกันเดียวครับ อ๋อน้ำบานหัวน้ำน้ำบานไม่เยอะเลย
พอแล้วติ
ขออนุญาต ปิดหมวกก่อน
ถาม ของพนักงานในที่จะได้แก้ ผมว่าทดสอบให้คุณบ่ ถ้าทางนี้บ่ลงมาจักตัวเลยสองตัวนั่นแล้วก็บ่มาอีกเลย
บ่ค่อยกวนดอกเพิ่งอันเนี้ยบ่ค่อยมัน
อืมผมโค้งบ่เคย
บ่บ่ดูครับ
ลงมา
บ่ค่อยดู
เอ่อบินมาหาผมสองตัวแล้วก็แล้วเลยบ่บ่บินมาอีกเลย
เอาบินมันสำรวจซื่อ
มีแต่มดแดงนี่ล่ะมดแดงส้มนี่เลย แล้วก็
โอ้ย เต็ม ดังนี้ดังนี้ดังนี้
ผมก็บ่ได้นำมันบ่
อันนี้ครับ
ควรรอเริ่มแบบนั้น
แม่นครับ
โอกาสอันตรายอยู่ เรียกว่าบ่อันตราย แต่ว่าห้างใหญ่ตัวนี้ได้ให้เป็นเครื่องช่วยนั่น ใหญ่อยู่ เออใหญ่อยู่อันตราย
เฮาอย่าไปแพ้ เฮาอย่าไปแพ้หมี ขอทุบนะครับ มันปล่อยกลิ่นฮอร์โมน สมๆชิวๆคือมัน
ป้องกันตัวดิ
ปล่อยว่ามีกสิประมาณว่ามีศัตรูบุกรุกมานี่นะ
เอิ้นกันดิ ผึ้งทหาร เอาหมดเลยดิ
ครับ ห้ากัด
เอาที่รอบ รอบนี้ก็หมดแล้วมั้งนะ
ครับ
ลูกเราก็ไป
นี่นะครับเอาผึ้งพ่วง ทูบ เตรียมทูบไปพอแล้ว
เคยเคยวิ่นทูบบ่นี่
บอครับอย่าไปยึดใต้ร่ม
ขนาดอยู่นี่ยังได้กินเลย
ผมจะ จูดอยู่แต่ผมจะบ่นั่นเด้แต่ผมบ่ถือกินทูบเด้ นี่ครับ โจกต่อไปครับ
ไม่เกิดด้วย นี่ครับอันนี้คือผมที่ได้แล้วหลายเติบแล้วพี่น้องเอาห้าง แล้วหน้าน้ำเขาเอาจังไดบัดนี้หัวมัน
น้ำบ่มีครับ น้ำน้ำคือถ้ามีน้ำก็คือมันก็จะติดอยู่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 รังนี่ครับ
อยู่ส่วนปลายส่วนบนนั่นบ่
แม่นครับอยู่ส่วนบนถ้ามี
แสดงว่าเพิ่งพอมีอยู่
ก็ได้กินแต่ตัวอ้วนนะครับ โอ้สัน สันครับตอนนี้ครับสันครับ เมีย
มาถามเพราะว่าที่จริงถ้าว่าเอาเดือนห้านี่เขาจังสิได้กินเนาะ
โอ้เต็มเปี้ย
เดือนเปี้ยนึง มันขนาดเดือนแปดยังพอเหลืออยู่เลย มันมันเป็นรุ่นๆมานี่ มัน ครับเปลี่ยนรุ่นหลายรุ่นแล้วตัวนี้
โอ้บ่มีไฟส่องหมดไปเนาะ
ได้
บัดนี้ จากกัดจากแม่ก็มาโลดครับ
นี่คือ แมตช์ปิดท้ายแล้วบ่นี่
ครับ
เพราะมันนั่นนี่มันน่าสิเอานางพญาบ่ได้ นางพญาก็บ่ได้
นี่แม่มันครับเนี่ย
บ่มีเพราะว่ามันเลยเดือน เลยเดือนไป
แม่มันกองอยู่ในเมือดเลยครับเนี่ย
มันบ่ออกมาเลยติ
นี่ บ่ครับบ่ออกครับเพราะว่า มันจะออกมาเป็นบางส่วนคือนางพญาอยู่ในนี่ครับเนี่ยอยู่ในจุ่มนี่ครับ
อยู่ในจุ่มแม่มันดอกทีนี้
ครับ
หมอไปทับไว้
อ่าก็คือนางพญาอยู่ไสเนี่ยผึ้งงามมันจะไปเขาเอิ้นหยังไป ไปก่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนไหมครับ
ไปโฮมกันทุกคน
ไปหุ้มกันอยู่นั่น
ว่าไปป้องกันแล้ว
ป้องกันนางพญา
ธูปไล่ยุงเนาะหรือธูปทั่วไป
โอ้ ธูปหอมครับ
ธูปหอม
ธูปไล่ยุงเนี่ย บ่บ่แนะนำให้ใส่ครับ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเรื่องมีมเรื่องยังเดี๋ยวมันจะตายครับ
อ๋อเอาแค่ธูปมัน
ครับ
ธูปหอมทั่วไป
ครับ บ่ต้องการให้มันตาย
ให้อยู่
ครับ
คนก็บ่เท่าใด
แล้วก็อีก อีกบางคนก็เอาว่าเป็นกับใส่ไฟครับ ใส่ไฟสูงเลย
สูงเลย
อันนี้อย่าไปเฮ็ดเด้อครับ
อันนั้นสูบสูบ
มันจะ
ต่อต่อกันมาเนาะ
มันจะดับแนวหมดครับ
แบบนี้แห่ต้องสูงเอา
อืมตาย
เพราะมันถือไฟมันต้องใหม่นะครับพี่น้อง
เนี่ย
ปีกขาดขาขาด
ตายแล้วครับ
ตายชั่ว
อันนี้
เพราะว่ามื้อนี้มาเอานี่ผมสังเกตว่ามันจะบ่ได้เห่า
บ่ดูครับบ่ดู
นี่ผมนั่งนั่งห่างจากต้นนะ นั่งห่างจากต้นประมาณ สามเมตร มาสองตัวต่อตัดตัดต่อแล้วแล้วก็ลงมาอีกเลย
ผึ้งโพรงบ่ดูดอก ทุบเอาอยู่แล้ว เดี๋ยวยาสูบม้วนเดียวก็อยู่แล้ว
ผู้ถนัดเลยดิ มันผู้สูบยา
ครับ
เพราะมันต้องสูบเลย ดูดเข้าไปแล้วก็เป่า
โอ้อยากจกออกมาเลยวะ
มันเป็นห้างเลยดิ
เดี๋ยว ผมว่าผมจะจกอัน นางพญาเพื่อเพื่อติดนางพญานะ
ยกแม่มันออกมา
แม่นครับ
มันก็เสียน
เดี๋ยวขอ
ใส่ถุงมือเหรอ
เดี๋ยวขอจกเบิ่งก่อน เพื่อได้นางพญานะ
ลงกัน
อันนั้นอัน ดังมันนี่หมดแล้ว
มีช่วงให้เพิ่นไปวิ่ง ตัวตัวหลักๆก็คือตัวอ่อนของเพิ่นว่า คือ
โอ้จกไปถึงครับ
ผมว่ายากอยู่คันคันอยู่มันก็ต้องอยู่ลบๆในๆสุดๆล่ะ
แม่นครับสุดๆจกบ่ถึงครับลมเลิกครับ
ปล่อยให้มันอยู่ต่อไป เป็นรุ่นต่อไป
อ่า
ข้างหนึ่งมีนางพญาตัว
ตัวเดียวครับ
แค่ตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ
มันมีหลายตัวนั้นก็ ไปสร้างห้างใหม่
แม่นครับ มีแค่ตัวเดียว
มัน มันอันตัวมันเหลือง
ฮะ
มันมีปีกวะ
มีครับ นางพญาเนี่ยจะตัวยาวกว่าหมู่ครับ
หน้าก็มู
ตัวยาวๆเอ้ามีดผมไปใส่วะ
เพิ่นได้ตัวหนึ่งอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งอยู่บ้าน เอาหายากอยู่เนาะ บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ บ่ถนัดทางถนัดแบบ
เอามีดมีดลงมาแล้วเออมีด
มีน้อยล่ะ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ครับ
มีแม่ก็ได้แล้ว
เรียบร้อยดีครับ เนี่ย
อันนี้แล้วแล้วเนาะแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
ก็มื้อนี้เอาส่ำนี้
กลับบ้าน
อ่าโอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิได้ประมาณส่ำนี้ เดี๋ยวเจอกับ ใส่คำว่าพานออดเนาะพานออด มันเป็นพานออด เดี๋ยวเราอาจสิมี ไป หาของป่า หากินนำทุ่งนำทาน้ำบ้าน ต่อไปครับพี่น้องครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สถานีของน้านี่ ก็น้ำน้อยน้ำหลายนี่หลายเติบอยู่เลยเนาะ
หลายอยู่
ปกติบกบกคักกว่านี้อยู่
แต่ แต่ก่อนนี่มันน้ำมันลดลงกว่านี้
อือ เอาอันนี้เพิ่นก็มาทงมาท่าครับเพิ่นมานอนนาเด้นี่ รถกระบะสีขาวอันนี้หน้าของ นี่ก็ สาคร ได้เหรียญครับเพิ่นมา เหรียญทองเหรียญทา
ผึ้งโพรงผึ้งโพรงนี่มันต้องเอาอยู่นำนั่นนะนำจอมปลวกมันจัง มันจังรังใหญ่
อืมอืมมื้อนี้นะครับได้ประมาณนี้ อันน้ำหวานบ่มีเนาะตาเนาะเพราะว่ามันเป็นผึ้ง
เนาะมันมันคือบ่มีน้ำหวานวะ
ผึ้งเดือนแปดแล้วแหม แล้วก็ห้างก็สิเป็นเก่าๆจักหน่อยดอกเบิ่งดูทรงเก่าจักหน่อยแหละ ได้ประมาณจัก เครื่องขีดโอ้ยเครื่องโลหาขีดได้ดอกมั้งนี่ ก็ถือว่าห้างใหญ่อยู่เอามาได้บ่หมดเพราะมันอยู่ในโกน
นี่
อืมอยู่ในโกนจกเข้าไปผู้จกก็จกบ่ได้ว่าเพิ่นจะไปเอานางพญาก็เอาบ่ได้ บ่เห็นโต